ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พิธีเปิดการแข่งขันศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลก 68 ปีกรมสรรพาวุธทหารอากาศนั้นได้จบลงไปแล้วนะครับ บริษัทนครหลวงโปรโมชั่นกราบขอบพระคุณท่านพลอากาศเอกอเนกดวงอุไร เจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน กราบขอบพระคุณท่านพลอากาศตรีวัฒนชัยเจริญรัตน์ รองเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศในฐานะรองประธานอำนวยการจัดการแข่งขันและประธานจัดการแข่งขัน ขอบคุณดร.วิรศักดิ์ฮาร์ดดาครับหรือ นายกแดงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามขอบคุณผู้แทนของ M150 ครับคุณ สุกิจเทพวรรณ และ ก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านรวมทั้งพี่น้องชาวคลองสามทุกๆคนนะครับ ขอบคุณบริษัท เมทัลเมดจำกัดบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนบริษัท TPS วัสดุภัณฑ์จำกัด บริษัทสยามเทคนิคจำกัดเอา
อ้าว โอ้โห
หมัดเดียวเลย
หมัดเดียวครับ
โอ้โห
พังภาพเลยครับ
ช็อกโลกเลยครับคุณสารชัยคุณชัยพัฒน์ครับ
โอ้โห
นาทีแรกครับ
กี่วินาทีครับเนี่ย
โอ้โหครับหลายท่านดูไม่ทันนะครับ
ทุกคนช็อกเลยครับทั้งเวที
หมัดเดียวครับตูมเดียวครับ
โอ้โหพงศักดิ์เล็ก
เทคนิคขอดูภาพช้าเลยครับดูครับยังหลับอยู่เลยครับ
โอ้โห
ยังหลับอยู่เลยครับมานูโฟ Demsi Manufoe ยังหลับอยู่เลยครับโอ้โหดูครับ
ไม่ทันระวังนะครับ
เดี๋ยวเราพักเดี๋ยวครับเราพักเดี๋ยวครับโอ้โหพงศักดิ์เล็ก เสียของเลยครับ นะครับ คู่แรกของหลายๆปีที่ผ่านมาครับชมภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไปเลยดู
หมัดขวา หมัดขวานะครับต่อยขวาเข้าลิ้นปี่แล้วทรุดลงไปครับ
โอ้โห
คำนับเลยครับ ท่านี้ครับดูนะครับ แยบซ้ายแล้วต่อยขวาครับซ้ายแยบขวาต่อย สวนเหมือนกันครับแต่เสียดแล้วครับจุกเสียดแล้ว ก็ก้มลงไปนี่ก็เหมือนสวัสดีครับแหละครับ โอ้โห ตะลึงทั้งสนามครับ
ท่านผู้ชมครับโอ้โหต้องยอมรับช็อกโลกจริงๆนะครับแค่ต้นยกแรกนะครับมาดูเด็กคนนี้ให้ดีนะครับอายุย่าง 24 พงศักดิ์เล็กนะครับนครหลวงโปรโมชั่นในพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์ไลท์ฟลายเวทนะครับโอ้โห หาตัวจับยากมากเลย เป็นนักมวยที่น็อกเร็วที่สุดในประเทศไทยในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่าพอเปิดฉากมาก็ตูมตูมตูมเรียบร้อยเลยนะครับป้องกันไว้ได้อย่างงดงาม ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญประธานหน่วยการนะครับเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศพลอากาศโทบุญอเนกดวงอุไร นะครับพลอากาศโทนะครับแล้วก็ ในฐานะประธานจัดอีกท่านหนึ่งรองเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศพลอากาศตรีวัฒนาชัยเจริญรัตน์แล้วก็ทาง M150 นะครับคุณสุกิจเทพวรรณร่วมกันจัดแล้วก็ด็อกเตอร์วิรศักดิ์ฮาดานะครับรายนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลย นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณประธานบริการนะครับ ท่าน พลอากาศโทบุญอเนกดวงอุไรนะครับเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศแล้วก็ประธานจัดอีกท่านหนึ่งรองเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศพลอากาศตรีวัฒนาชัยเจริญรัตน์แล้วก็คณะกรรมการจัดการแข่งขันผู้อำนวยการควบคุมการผลิตกรมสรรพาวุธทหารอากาศด้วยนะครับอีกหลายๆท่านเลยทีเดียววันนี้โอ้โหต้องยอมรับสุดๆแล้วก็สุดยอดจริงๆแล้วก็ในนามของ M150 นะครับคุณสุกิจเทพวรรณดร.วิรศักดิ์โอ้โหยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะครับติดตามให้ดีนะครับแชมป์ของ WBC อยู่แค่เอื้อมในรุ่นไลท์ฟลายเวท108 ปอนด์นะครับ108 ปอนด์ในนามของพงศักดิ์เล็ก นครหลวงโปรโมชั่นนะครับต้นยกแรกเท่านั้นเอง